ดีครับ Hutton อยากดู Superman เป็นบุญตาครับก็แล้วมีแซววาเลนิโนที่เพิ่งลงไปด้วยนะครับผมจำได้คนนี้ชอบของแม็กซ์เข้ามานะครับวันนี้เดี๋ยวเราจัด Superman ให้ตามคำขอแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขอเข้ามา
This looks like a job
เกมนี้ถามว่ากลัวแก๊กไหมนิดหน่อยครับแต่ผมเห็นเป็นของ
for Superman.
carry แบบนี้ก็โอเคเล่นเป็นสาย damage ก็ได้นะครับแต่เราระวังไว้อย่าให้แก๊กดึงเราโดนนะเพราะว่า เราจะเข้าไปขัดตอนที่เพื่อนเราโดนซะแทนซะมากกว่านะฮะ ตัวสุดท้ายจัดเป็นลิปโป้หรือว่าแพนด้าแพนด้าเหอะขอร้องแพนด้าเหอะขอร้องแพนด้าเหอะขอร้องแพนด้า ใครเคยโดนเกรียนใครเคยโดนโกงแวะดูคลิปนี้สักแป๊บใครที่กำลังหา ID RoV เล่นแต่ไม่อยากปั้นเองพี่มีทางเลือกให้สำหรับคนที่พอมีกำลังซื้อแนะนำเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกม ID RoV ปลอดภัยแน่นอนครับไม่มีโกงผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนเริ่มต้นเพียง ID ละ 30 บาทเท่านั้นฮีโร่เยอะ rune ครบ skin rare เพียบใครที่เบื่อ ID ตัวเองอยากขายรีบใช้เงินติดต่อแอดมินต้น TP7 และรับเงินได้ทันที เลโซแมนหรือว่าริกเตอร์นะครับผมก็จะมาอยู่ที่เลนกลางก่อนนะเพื่อเข้าผลักแต่ว่าเพื่อน เหมือนว่า หลับ
No one is above the law.
เหมือนแอดเดเราจะหลับนิดนึงนะครับก็อดได้ตรงนี้ไป แต่จริงๆอ่ะผมชอบมันเป็นพวกคิกซี่หรือว่าเลเลน่านะครับที่เอาไว้ poke ตอนแรกอ่ะ ลัมเบอร์ก็ผลักเข้าไปได้หนึ่งดอกเนี่ย ในเลนแพ้ทุกตัวครับแทบจะทุกตัวก็เล่นตอดไป ไม่ก็ผลักคลิปเข้าป้อม
I fight for truth and justice.
แรงจริงๆครับลิปโป้ สบายเลย ที่เหลือเราก็ไปเดินนะครับเราอาจจะเดินหลังลิโป้นะเราอาจจะเดินแบบว่าเคลียร์หรือว่าเราอาจจะไม่เคลียร์อาจจะไปเดินก่อนแล้วมาเคลียร์ที่หลังก็ได้ครับ แต่ช่วงแรกก็ฟาร์มใครฟาร์มมันไปก่อนครับให้ทุกเลนเลเวล 4
No one is above the law.
พยายามใช้ passive ของลิโป้ไว้อะ เอ้ย passive ของ Superman passive ของ Superman ที่แบบว่าใครหลบในพุ่ม เขาจะเห็นนะครับก็เหมือนจะเป็น sense ของ Superman เหมือน sense ของสไปเดอร์แมนอะ
I fight for truth and justice.
เราเช็คในพุ่มอย่างเงี้ยตอนนี้ก็ เราต้องบินเท่านั้นนะถ้าเราเดินไม่สามารถเช็คได้เราต้องบินแบบนี้เห็นไหม passive เราจะขึ้นปุ๊บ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  เราก็รู้ครับอ๋ออยู่พุ่มนี้นั่นเองเราก็จะได้แบบว่าไม่ต้องไปเสียดสีเอาตัวเข้าไปเจ็บนะ
I will protect the innocent.
คือจะเป็น Broken Spear ครับ ปี damage มงตายเนี่ยปั้มเรียบร้อย แรงมากครับ รอเล่นอีกที
An ally has been defeated.
ปิกปาดดีครับ ปาดปูมาก่อนจังหวะนี้แล้วค่อยกลับไปสวดปาดคนดีครับ ปาดอีกทีเอ้าตายแล้ว
Been defeated.
ไม่ยังได้อยู่ว่ะ หรือว่าสนิมจะขึ้นซะแล้ว เหย อยากเคลียร์ wave แต่จริงๆตอนนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนเราสามารถผลักเข้าไปได้แต่สมัยนี้ผลักเข้ายากมากนะครับ เช่นตรงนี้นะ ปึ๊บ เหลี่ยมมันมีหินตรงนี้เห็นไหมแต่ก่อนมันจะไม่มีหินตรงนี้เว้ย ถ้าเป็น patch ตอนที่ Superman มันจะโหดมากๆนะตอนนั้นอะตรงนั้นมันหินไม่มี offlane ผลักเข้าง่ายมากครับ เหมือนมันไกลไกล ป้อมขึ้นด้วยมันก็เลยแบบผลักเข้าป้อมยากนะสำหรับแบบที่ patch ที่ปรับเข้ามาใหม่เรื่อยเรื่อยแล้วผลักเข้าที่สอง โอ้ยอ้อยขัดจังหวะแล้วเพื่อนดึงให้แบบนี้สวยครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปล่อยเลยตอนนี้เรากลับไปฟาร์มต่อ มาเติม L มาเติม L บ่อยๆนะครับ
ถูกโจมตี
มันกลัวซะที่ไหน ไม่เคยมีใครกลัว Superman ครับ เล่นไฟ5เราจะเก่งไอ้หรือทัชโชใส่ก็กลับบ้านดีกว่าครับรีบกลับเดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์ตอนเลเวล4ครับมันใกล้จะแบบว่า เลือดป้อมจะกลายเป็นสีแดงละ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้วตัว super creep กำลังถูกส่งออกไป
เซต broken warp เลยครับตรงนี้ใช้ warp เลย เราไม่ต้องบินละ warp เลยเร็วกว่า5วินาทีมั้ง
I fight
หาตู้ low ครับถ้าไม่มีก็ถอยแต่ว่าเหมือนลิปโป้จะ low สุดกระโดดตายเลยเนี่ย
Shake it.
ไปแล้วแต่อีลินไม่สนใจด้วย ไม่น่ากลัวจัดตรงนี้ตายเนี่ยเอเลดอร์ผลักหนึ่งทีแล้วปาดด้วยลมหายใจสดชื่นนะครับ เฮ้ย กูใจอยู่สวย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 เลยสวยเลยตรงนี้ มันจะได้อยู่แล้วอ้อยเม่ง step โคตรดี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รีเลยครับหลังจากที่เราได้ Broken Spear ใช่ไหมผมจะขึ้นเป็นโอดินวิวซะหน่อยแล้วกันนะครับรู้สึกว่า
Destroyed a tower.
ผม ulti เข้าไปแล้วเลือดหายไวมากนะ จะต้องรีบออกโอดินวิวกันเกาะขึ้นมาก่อนนะครับ ถามว่าโอดินวิวช่วยอะไรวะ
Deeds make the man.
Superman พี่
Never give up.
เวลาที่เราโดนตีนะครับไอเทมชิ้นนี้จะเป็น passive ของตัวมัน เราจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่และความแรงขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลยสำหรับโอนิวิวที่แบบว่า Superman ทำไมชอบออก พอดี เครื่องมันใกล้จะตก
I fight for truth and justice.
อะไรเงี้ย ก็ค่อนข้างฟรีครับไอเทมชิ้นนี้ สาย damage เนาะบางทีเราไม่ได้ออกไกอาร์ standard เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% ก็อันนี้มันช่วยทดแทนได้นะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถึกด้วยแรงด้วย ถามว่าถึกมากไหมก็ไม่อะ
No one is above the law.
Your team has destroyed a tower.
ว้าวโดนดูด
Defeated.
โดนแกลกดูดต้องเล่นไฟ5เราแบบก็เทพขั้นเทพแล้วผลักให้2ครับ วิ เสียเยอะเพื่อนตอนนี้ผมขอ solo kill มากลับไปกลับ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 
Defeated.
โอ้เพื่อนอยู่ในนี้หมดเลยว่ะ เขาทิ้งผีเสื้อไว้ตรงนั้นนะครับตอนแรกก็ว่าจะมา solo kill แต่ว่าเพื่อนไม่มีตรงนั้นก็ตามกันหมด
ยังไม่
I fight for truth and justice.
เลยตรงนี้แต่ก็ไม่มีใครผิดนะครับ ถือว่าได้ดีกว่าเสีย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยนะครับแล้วก็อย่าให้ wave ตกเล่น offlane อย่าให้ wave ตกนะครับ
No one is above the law.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ปรับกลับครับตรงนี้ใช้เวลาเพียงนิดหน่อย เอาในบิวต่อครับ แล้วเจ้าเอาในบิวเป็นอะไรพี่ดาบแดงครับ
I will protect the innocent.
ดาบแดงเอาความแรงเราจะเข้า carry อย่างเดียวนะเราจะโหม่งด้วย skill 2ก่อนก็ได้นะครับ ตอดอะ เพราะเรามีพลังแฝง Holy Thunder มันจะแรงมากๆในการแตกพลังแฝงตรงนี้นะครับ
No more holding back.
Broken Spear ดาบแดง carry ตายเลย แต่ไม่ใช่ combo เดียวประมาณครึ่งหลอดอะการันตีไอ้ว่าแล้วมือไม่น่าใคร อันนี้มันเหลี่ยมแช่มแลม
ถอย
จึงเข้าอีเรน ก็ได้ครับแก้อีเรนไปก่อนเพราะอีเรนมันต้องการของสัก2
No one is above the law.
ถึง 3 ชิ้นประมาณกลางเกม late game เลยตอนนี้ ดูกู
Up and away.
ผักสามเพื่อน โหเชี่ย แรงเกิน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอดิบิวก็ไม่ช่วยว่ะ อัปเดตให้มาครับตอนนี้มาละ แต่ก็ตอนแรกตัดสินใจว่าจีนวิเจอร์ไหมเพราะเมื่อกี้ผมเข้าป้อมไปแล้วแบบว่าถามว่าสวยไหมมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับจริงๆมันต้องผลักให้เพื่อนได้เล่นง่ายกว่านี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆครับดาบแดงไปเลย จะปะโอ้โห ตาเข ไม่กูเบ้เลยเจ้าว่าเดี๋ยว ท็อปเจริญต้องเข้าแล้วครับท็อปเจริญเข้ากูที
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยตาเบ้เลยกู
I fight for truth and justice.
สะบัด ไม่มีใครอยู่ครับตรงนี้เพื่อนเช็คพุ่มเลยพุ่มตรงนั้นก็ไม่มีเหมือนกัน
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ต้องเคลียร์ม่วงก่อนนะเรากระโดดเข้าไปเคลียร์ได้อะ แต่การเคลียร์ก็แลกด้วยความเจ็บปวด2ข้อเลยนะ2ข้อนี้ไม่ใช่โจทย์นะมันเป็นเลือดผมปล่อยป้อมบนแตกไปเลยครับไม่แตกก็เหมือนแตกไปแล้ว
มังกรของเราถูกโจมตี
เราค่อยไปเคลียร์เอา
ฝากดูแลป้อมด้วย
เกมนี้ สู้ได้อยู่นะเล่นไฟ5ก็
ศัตรูเรียก
วันเดอร์โหดนะครับ
Dark Slayer ออกมาแล้ว
late game วันเดอร์โหดมาก ปาโลทีได้แบบ carry โคตรเจ็บอะ
Do what's right.
ยก2สวยเพื่อนรอเข้าโอ้ยนี่มันโฟกัสผมว่ะ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไถ2ผมโดนผลักครับ
Double kill.
สวยครับ
An enemy has been defeated.
โอ้ยใครจะตาย
Defeated an enemy. Executed.
แอบเสียวๆอยู่ที่ไม่ใช่แบบว่าไม่กล้าไปโหม่งเลยแอบเสียวอยู่กลัวมันสวนนะ
An ally has been defeated.
solo queue ไหมตายป้อมแบบนี้ solo queue ไหมแล้วโอ้เดี๋ยวเข้าไปแปะด้วย ulti แล้วเก็บ ace ไปครับ solo queue ใต้ป้อม rune เจาะร้อยนะครับ rune เจาะร้อยพวก rune item ผมจะขึ้นไว้ให้ต้นคลิปนะก็จะไม่ได้ใส่เป็นเต็มๆไปแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะสะดวกตาเพื่อนๆมากกว่า แล้วก็ดูว่าผมออกอะไรบ้างอะไรเงี้ยผมก็จะ คอยบอกตลอดนะครับ
Skill ultimate
เคลียร์หลังเติมช้ากว่าแต่
พร้อมแล้ว
Do what's right.
ก็ไวนะ Superman ก็ไปเติมไม่ได้ ช้ากว่าเพื่อนขนาดนั้นเลยต้องรีบเคลียร์หน่อยแต่ตอนนี้เราช้าแล้ว เราเคลียร์ช้า โป้ไปละ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
สวยเพื่อนปักโป้เพื่อนกลับไปเคลียร์หลังก่อน เราต้องเคลียร์ตรง ขาดแก๊ก
Defeated.
Make the man.
ตาย
Double kill.
วิฟิก
Triple kill.
สวย สวยเพื่อนโอ เค
You have been defeated. Onslaught.
ตรงนี้พลาดไม่เป็นไรนะครับอีลีมันเข้าตรงๆไม่ได้มันต้องเลี้ยวมันต้องเปลี่ยนซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นเหลือแค่แกล็กตัวเดียวก็เลยเอาสุดเลยเมื่อกี้
Destroyed a tower.
จบได้จบเลยครับไม่อยากเล่นเลย <laughs> late game Superman มันจะบางมากๆนะครับ สวยครับ โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็เป็นฮีโร่ที่แอบเล่นยากนะครับแต่ก็เล่นได้นิดหน่อยนิดหน่อยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม